หลังจากที่เคยพลาดไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับผมตอนนี้นะเชลซีมีข่าวนะครับผมกับแอนโทนีกอร์ดอนอีกแล้วนะ อันนี้เนี่ยเป็นรายงานจาก iNews นะครับผมโดยมาจากกลาสนะมีการบอกว่าฝั่งของเชลซีเนี่ยยังติดตามดูสถานการณ์ของฝั่งของแอนโทนีกอร์ดอนอยู่ด้วยเหมือนกันนะแต่อันดับแรกเลยนะแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยจะต้องเร่งฟอร์มของตัวเองให้ได้ดีกว่านี้ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติมันนั่งเป็นคิดเป็นคะแนนจริงๆเนี่ยฝั่งของแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยถ้าเล่นได้ดีเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหคะแนนเนี่ยไป เก้าถึงสิบ เลยด้วยซ้ำไปนะครับผมแต่คะแนนเฉลี่ยโดยรวมทั้งฤดูกาลเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด คะแนนเท่านั้นเองนัดไหนที่เล่นไม่ดีก็คือฟอร์มกูไม่กลับเลยนะครับผมอย่างนั้นล่าสุดเนี่ยก็เป็นการผิดพลาดนะครับผมทำให้ฝั่งของนิวคาสเซิลเนี่ยเสียประตูด้วยเหมือนกันนะแต่ตอนนี้เนี่ย หลังจากที่มีข่าวว่าอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยอาจจะเจ็บและพลาดการลงนัดสุดท้ายนะครับผมในเกมที่เจอเอเวอร์ตันเนี่ยฝั่งของเอ็ดดี้ฮาวนะอาจจะใช้บริการนะครับผมของแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยให้มาเป็นกองหน้าตัวเป้าเพราะเจ้าตัวเนี่ยก็เล่นได้เหมือนกันในตำแหน่งนี้นะอ้าวเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายเนี่ยแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยจะเร่งฟอร์มของตัวเองเนี่ยได้ดีขึ้นหรือเปล่านะและจะทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ด้วยหรือเปล่าและสุดท้ายเนี่ยเชลซีจะสนใจจริงๆไหมเดี๋ยวมีข่าวอะไรเพิ่มเติมความไลน์ฝากแล้วกันนะชอบคลิปนี้มาชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคน